สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอพลังพุทธคุณนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการสัมผัสพลังพุทธคุณนะครับ เกี่ยวกับ องค์พระขุนแผนนะครับ แสนรักรุ่นเสน่หาณหน้าทองนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับอย่างที่บอกก็มี FC นะครับ อย่างน้องที่มาเนี่ยเขาก็ มาเรียนจับพลังแล้วก็สามารถจับพลังได้นะครับบางคนก็อาจจะเรียนทางออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับดูใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีจนเขาไปฝึกแล้วก็สามารถจับได้นะครับ แล้วก็อยากได้ในเรื่องพระขุนแผนผมก็บอกว่า เอางี้ถ้าน้องอยากได้พระขุนแผนจริงๆเนี่ย นะครับ ให้น้องตรวจสอบด้วยตัวเองเช็คก่อนนะครับ ของดีค่อยเอาไป ถ้าไม่ดีไม่ต้องเอาไป นะครับ เราจะดูว่าของจริง ๆ ของที่มีพุทธคุณแรงๆเนี่ย เขามียังไงเราเช็คด้วยตัวเองเลยนะครับ ไม่ต้องให้อาจารย์เอเช็คนะครับ เพราะเรามีความรู้อยู่แล้ว เราเช็คของเราเอง เราเสียเงินของเราเองในการที่จะบูชาเองเนี่ย เราเช็คเลย เราเลือกของเราเองนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ น้องนะครับ น้องคอนเน็กนะครับ น้องที่อายุ9ขวบตอนนี้ปัจจุบันนี้อายุ10ขวบแล้วนะครับ ก็อาจจะห่างหายไปนานนะครับ เราถามน้องน้องบอกว่า ก็ไม่ได้ฝึกต่อเนื่องนะ น้องเขาแค่ศึกษาให้รู้นะครับ ว่ามันมีจริงแล้วก็จับได้ อย่าลืมนะครับ ว่าเด็กเนี่ยดวงจิตของเขาบริสุทธิ์นะครับ จิตเขาบริสุทธิ์ ไอในเรื่องที่จะมโนหรือจะมาแบบมาแต่งมาหลอกเนี่ย ผมว่ามันคง ไม่ทำนะครับ ในสายพุทธคุณเราเนี่ยไม่ทำอยู่แล้ว ในเรื่องของการมาหลอกผู้คนต่างๆหรืออะไรเงี้ยนะครับ คือมันผิดไม่งั้นอย่างที่บอกมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ ไม่เช่นนั้นทุกวันเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีใครรู้จักอาจารย์เอแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาก็จะพลอยกัน รังเกียจนะครับ ว่าเอ้ยไอ้นี่มาหลอกลวงมาอะไรต่างๆนานาซึ่งในสายพุทธคุณเราไม่มีอย่างนี้เด็ดขาดนะครับ เรื่องเล่าต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ เราจะเน้นเอาจากของจริง เอาประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ในคลิปเนี่ยนะครับ จะมาพูดถึงพระขุนแผนก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับ ผมก็จะถ่ายแล้วนะจริงๆมันมีอยู่ประมาณ มีน้องคอนเน็กนะแล้วก็มีน้องหยกนะครับ มา จับ ขุนแผนแสนรักเนี่ยนะครับ ตรวจพุทธคุณพระขุนแผนแสนรักเนี่ยให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ตามที่ FC หลายท่านเนี่ยขอมาอยากดู คนอื่นเนี่ยจับพลังด้วยนะครับ ก็มีน้องหยกนะครับ แล้วน้องคอนเน็กนะอายุ10ขวบ นะครับ แล้วก็จะมี น้องอีกคนนึงนะครับ มาบูชาแล้วก็จับด้วยตนเองให้เขาจับด้วยตนเองนะครับ แต่น้องเขาจับได้นะ แต่ว่าวันนั้นน่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงนะครับ ความเข้าใจในเรื่องของพระขุนแผนแสนรักรุ่นเสน่หาณหน้าทองนะครับ ผมจะบอกมวลสารอีกนิดนึงนะครับ มวลสารในพระขุนแผนเนี่ยจะประกอบด้วยพระสมเด็จวัดระฆังนะที่อาจารย์เอ บทลงไปนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับสองอันเนี่ยคือหลวงปู่โตสร้างและเสกหมดนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเคอวันปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับแล้วก็ว่าน มงคล108ชนิดว่านเครือเสาหลงนะครับเหล็กไหลนะครับหลายๆชนิดเนี่ยก็ใส่ลงไปนะครับมวลสารองค์พ่อพญาธนูทองรุ่นแรกนะครับแล้วก็เสกกำกับ <coughs> นะครับวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเอาให้เต็มกำลังเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยประสบการณ์เนี่ยมีมาทุกวันนะครับมีมาทุกวันจริงๆนะครับต่างคนต่างเอาไปเนี่ยบอกโอ้โหแบบของอาจารย์เอนี่สุดยอดแล้วบางคนไม่กล้าจับพลังเลยเพราะจับไม่ไหวก็มีนะครับอันเนี้ยผมบอกว่ายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงนะครับของเรานี่คือพิสูจน์ได้ในเรื่องของพุทธคุณนะครับเดี๋ยวผมจะมา ชี้แจงให้ความเข้าใจกับ FC นะครับที่ร่วมบุญนะครับคือบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าอาจารย์เอต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า คือเราอาจจะ ไม่ได้บอกไปในตั้งแต่ต้นนะครับก็คืออย่างนี้นะครับพระขุนแผนแสนรักเนี่ยนะครับก็ตอนที่โพสต์ไปนะก็จะมีหลานมีคนเขาก็ช่วยนะเขาก็ถ่ายรูปไปนะครับถ่ายรูปไปเนี่ยคือเอาไปโพสต์เพื่อให้พวกเราเนี่ยนะครับ FC อาจารย์เอเนี่ยร่วมบุญของวัดถ้ำพวงนะเป็นพระป่าวัดถ้ำพวงที่บึงกาฬนะครับอันนี้อาจารย์เอมอบถวายให้ทางวัดเนี่ย100 องค์นะครับแต่ว่าอาจจะถวายเพิ่มอีกนะครับเพราะถ้ามีคนทยอยมาบูชามาร่วมบุญเรื่อยๆเนี่ยก็จะถวายเพิ่มอีกเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยนะครับเราไม่ได้แจ้งเพราะว่าหลานนะครับหรือ FC เนี่ยก็จะถ่ายรูปไปแต่เป็นรูปที่ เป็นรุ่นที่เปิดให้บูชาไม่ใช่เปิดให้ร่วมบุญพระป่านั่นเองนะครับซึ่งรุ่นที่ให้บูชาเนี่ยก็เป็นพระเหมือนกันหมดทุกอย่างนะเป็นสร้างอันเดียวกันคืออันเดียวแหละแต่ว่า แตกต่างกันที่เขียนยันนะครับพระที่อาจารย์เอเปิดให้บูชาช่วงแรกๆเนี่ยครับก็จะเขียนยันที่ตรงหน้าบ้างตรงข้างบ้างตรงหลังบ้างอันนี้คือเต็มรูปแบบนั่นคือที่เปิดให้บูชาองค์ละ700เนาะนะครับ แต่พระร่วมบุญพระป่าวัดถ้ำพวงเนี่ยนะครับก็จะให้ร่วมบุญกันในราคาบุญองค์ละ500คือกองละ500บาทนะครับซึ่งจะมี3สีสีชมพูสีเหลืองสีดำนะครับแล้วก็จะมีพระเหนือพรหมด้วยนะครับก็กองบุญละ500หมดนะครับแต่ตอนเนี้ย ในส่วนของพระป่าเนี่ยผมก็ลืมบอกไปว่าจริงแล้วในส่วนของพระป่าเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะได้แบบไหนนะครับเพราะว่าไม่ตายตัวนะครับแต่ที่แน่ๆยันด้านหลังเนี่ยอาจารย์เอจะไม่ได้เขียนให้เนาะ นอกจากจะมีคนขอพิเศษมาแต่ว่าจริงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของพระป่าอาจารย์เอจะไม่ได้เขียนยันข้างหลังให้ไม่ลงยันข้างหลังให้นะครับแต่จะ ลงเป็นหน้าทองอย่างเดียวนะครับลงหน้าทองอย่างเดียวข้างหน้านะครับหรืออาจจะบางองค์อาจจะมียันอยู่ที่ข้างๆนะครับ เป็นยันนะลือชาอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยนะครับหรือบางองค์อาจจะมีอุณาโลมอยู่ที่หน้านะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอุณาโลมที่มีที่หน้าเนี่ยจะอยู่ในพระขุนแผนสีดำนะครับเท่านั้นนะครับสีชมพูสีอื่นเนี่ยก็จะมีบางองค์แต่น้อยนะครับที่อาจารย์เอจะลงไปเพราะมันเขียนไม่ค่อยติดนะครับเนื่องจากมันต้องเขียนไปบนทองที่อยู่ที่หน้านะครับก็เลยไม่ได้ลงนะครับแต่สีดำเนี่ยคือจะลงที่หน้าเพราะดำเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ลงทองที่หน้านะครับจะเป็นอุณาโลมแต่ก็มีองค์ดำที่ลงทองอยู่ที่หน้าเหมือนกันนะครับก็ขอให้พวกเราเข้าใจนะครับว่าคือไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะถือว่าเราทำบุญนะครับ อันเนี้ยแล้วแต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ ให้เราเข้าใจว่าขุนแผนแสนรักที่ร่วมบุญพระป่าเนี่ยนะครับ อาจารย์เอสร้างแค่รุ่นเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็ขุนแผนแสนรักเนี่ยจะลงยันหรือจะลงหน้าทองอย่างเดียวเนี่ยก็คืออานุภาพไม่แตกต่างกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็คือมีทั้งที่ลงอักขระก็ดีแล้วแต่ใครจะได้เนาะนะครับ มันจะไม่ค่อยเหมือนกันหรอกนะครับ แล้วแต่จะเขียนลงไปนะครับ ก็คือมีทั้งอุณาโลมที่หน้านะครับ จะอยู่ในพระขุนแผนสีดำนะครับ ส่วนใหญ่ นะครับ ส่วนสีชมพูกับสีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลงหน้าทองอย่างเดียว แล้วแต่จะมียันข้างๆนะครับ ด้วยนะครับ ก็จะลงเฉพาะด้านหน้านะครับ ก็แจ้งให้ทราบ <coughs> นะครับว่าไม่ได้เขียนยันที่หน้าทุกองค์นะครับ ดังที่โพสต์ที่ลงไปนะครับ อันนั้นต้องขออภัยเพราะว่าบางที เขาเอาของที่เราตอนเปิดให้บูชาไปโพสต์นะครับ บางคนก็งงเอ๊ะทำไมไม่เหมือน ในที่โพสต์เลยนะครับ ในที่โพสต์เนี่ยมีอุณาโลมมียันที่หน้ามีข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยทุกตัวนั้น อันนั้นน่ะคือเขาไปโพสต์ เป็นรุ่นที่เปิดให้บูชา เราก็ต้องขออภัยนะครับ อาจารย์เอผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับ FC และ ลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะครับ อาจจะเป็นการผิดพลาดบางประการที่เราอาจจะสื่อสาร โดยไม่เข้าใจกันนั่นเองนะครับ ก็ให้รู้ว่า ในส่วนของพระป่าเนี่ยก็จะเป็นมีทั้งลงยันที่หน้านะครับ กับลงทองที่หน้านะครับ แล้วก็มีลงยันข้างๆแค่นั้นเองนะครับ ด้านหน้านะ แต่ด้านหลังจะไม่มีนะไม่ได้ลงอักขระอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีอุณาโลมสีทองส่วนใหญ่จะอยู่ในพระขุนแผนสีดำนั่นเองนะครับ ทีนี้ นะครับ เนี่ยตัวอย่างผมให้ดูตัวอย่างเนาะ ให้ดูตัวอย่าง เนี่ยอย่างเงี้ยสีดำ สีดำอย่างเงี้ยเห็นไหมข้างหลังจะไม่มี ยันเห็นไหมนี่คือพระป่าเห็นไหมแต่ข้างหน้าสีดำก็จะเป็นแบบนี้เห็นป่ะ อันนี้คือเป็นหน้าทองเห็นป่ะ อันนี้เป็นหน้าทองไม่มีอุณาโลมเนาะนี่ก็คือในส่วนอีกแบบหนึ่งในการที่กฐินทำบุญพระป่านั่นเองนะครับ ตอนนี้มาดูแบบที่สอง นะครับซึ่งเราอาจจะได้ไปเนี่ย มันก็แตกต่างกันเนาะ นะครับ แบบที่สองก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แบบที่สองก็จะเป็นก็จะมีอุณาโลมอยู่ที่หน้าเป็นอุณาโลมสีทอง หรืออาจจะมียันอยู่ข้างๆหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านจะลงให้นะครับ แต่ส่วนด้านหลังอ่ะจริง ๆ แล้วจะไม่มียันตรงนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้เลย ด้านหลังจะเป็นว่างโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือในชุดพระป่านะครับ ส่วนสีชมพู สีชมพูก็จะเป็นแบบนี้หมดทั้งหมดส่วนใหญ่นะก็จะเป็นประมาณนี้ บางองค์อาจจะไม่มีอันข้างนะครับ ประมาณนี้ นะครับหรือFC บอกว่าอาจารย์ผมอยากได้แบบ ไม่ต้องลงทองที่หน้าไม่ต้องลงทองที่ซุ้มนะครับหรือบางคนบอกอาจจะไม่ต้องให้ลงจานลงอะไรก็แจ้งมาได้เนาะสำหรับ FC นะครับยินดีนะครับแจ้งอาจารย์ครับไม่ต้องอาจผมเอาแบบที่ไม่ลงทองนะครับแล้วที่หน้าแล้วก็ที่ซุ้มหรืออาจจะไม่ลงอักขระหรืออาจารย์ครับ ขอแบบที่ไม่ลงทองเลยไม่ลงเพ้นทองเพ้นอะไรเลยแต่ขอเป็นยันอักขระ ด้านหน้าสักหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ได้นะครับบอกมานะครับ แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองก็เช่นกันนะครับสีเหลืองก็จะเหมือนสีชมพูนะครับให้ดูเนาะ ด้านหลังก็จะโล่งไปแบบนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะโล่งไปแบบนี้เลยเนาะ นะครับเราจะได้เข้าใจแต่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เป็นหน้าทองนะครับเป็นหน้าทองแล้วเป็นยันนะลือชาด้านสองข้างตรงข้างหัวไหล่นะครับซึ่งสีชมพูกับสีเหลืองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วที่หน้าเนี่ยจะไม่มีอุณาโลมนะครับแต่อุณาโลมสีทองจะอยู่ในสีดำเสียส่วนใหญ่นะครับแต่สีดำก็มีแบบหน้าทองแบบไม่มีอุณาโลมเช่นกันนะครับอันนี้ผมให้ดูตัวอย่างไปแล้วเนาะ แล้วก็มีอีกอันนึงโอเคอีกอันนึงอันสุดท้ายก็เป็นพระเหนือพรหม พระเหนือพรหมก็จะลงยันแค่นี้เองนะครับ อันนี้เป็นพระเหนือพรหมรุ่นปาฏิหาริย์สำเร็จนะ พระเหนือพรหมปาฏิหาริย์สำเร็จอันนี้มีพลังของหลวงปู่ดูด้วยนะครับเพราะว่าตอนเสกหลวงปู่ดูท่านมาเสกด้วยนะครับอันเนี้ย นะครับก็จะมีกำลังจักรพรรดิอยู่ข้างในนะครับข้างหลังก็จะโล่งอย่างนี้ นะครับก็นี่คือสร้างด้วยกันนะครับสร้างพร้อมกันก็คือจะมีขุนแผนสามสีมีพระเหนือพรหมนะครับด้วยนะครับ แต่พระเหนือพรหมเนี่ยจะสร้างน้อยหน่อยพระเหนือพรหมสร้างแค่500องค์เท่านั้น ก็โอเค นะครับก็ถือว่าอันเนี้ยนะครับก็คือผมอาจจะมา ชี้แจงนะครับให้กับ FC และลูกศิษย์หลายๆท่านที่อาจจะได้บูชาไปแล้วร่วมบุญไปแล้วหรืออาจจะยังไม่ได้ร่วมบุญนะครับเราจะได้เข้าใจเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของพระขุนแผนนะครับแสนรักรุ่นเสน่หาณหน้าทองเนี่ยรุ่นเนี่ยนะครับมีประสบการณ์มากนะครับแต่มันก็จะมีปัญหาในบางคนที่ว่าอาจจะไม่เข้าใจสื่อสารกันไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับเพราะอาจจะสื่อสารไปอีกแบบนึงแต่พอได้พระไปเป็นอีกแบบนึงนะครับก็เข้าใจว่าเพราะตอนที่โพสต์คือโพสต์ตอนที่พระยังเขาไม่ได้เอาพระ ชุดพระป่าเนี่ยไปโพสต์นะครับก็คือดันเอาพระในส่วนของ ตอนที่เปิดให้บูชาไปโพสต์ซึ่งอันนั้นอ่ะผมจะลงไว้เต็มรูปแบบเลยคือลงยันข้างหน้าด้วยยันข้างหลังด้วย นะครับ ก็เลยอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับต้องขออภัยมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ FC และลูกศิษย์ของอาจารย์เอทุกคนเลยนะครับก็คือ อุณาโลมจะอยู่ในสีดำนะครับ สีดำนะครับแล้วก็จะมี อาจจะเป็นหน้าทองไม่มีอุณาโลมนะครับส่วนสีเหลืองและสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นหน้าทองอย่างเดียวนะครับแต่ก็จะมียันข้างๆบางองค์ก็อาจจะไม่มีก็ได้นะครับอันนี้ก็คือมันจะค้าๆกันไปนะครับต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันเนาะนะครับ คลิปน้องที่มาสัมผัสแล้วก็จับพลังพุทธคุณในขุนแผนแสนรักนะครับแต่ละคนว่าเขามีลักษณะท่าทางการจับพลังพุทธคุณเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรหรือจับได้มากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตามผมมาครับ อันนี้เราก็มาดูผู้หญิงสุภาพสตรีนะน้องหยกของเราเนาะก็สัมผัสในเรื่องของพระขุนแผนอันนี้เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำขุนแผนแสนรักรุ่นเสน่หาหน้าทองนะกล้องไปแพนนิดนึง
อื้อหือสวย
สวยไหม
สวยมาก
อันนี้คือดูให้ดูว่าของที่ของมีพุทธคุณที่มีพลังอานุภาพสูงๆนะเขาจะเป็นยังไงบอกแล้วว่าการจับพลังพุทธคุณเนี่ย ไม่ยากเลยมันอยู่ที่เราอยากจะรู้หรือเปล่าเราอยากจะเรียนเราจะศึกษาหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะครับโอเคให้น้องหยกจับ
อย่าแตะหน้าพระเดี๋ยวเลื่อน
ไม่เป็นไรกำไปเลยเดี๋ยวเขียนไม่ได้กำไปเลยหยกกำไปเลยกำเต็มมือไปเลย แต่หยกลากไปดูก่อนนะให้ดูดีว่าเขามีครบหรือเปล่าให้เจอให้ครบอ่ะ เดี๋ยวมาดูผู้หญิงนะผู้หญิงเขาก็จะไปอีกแบบนึงนะครับผู้หญิงก็จะไปอีกแบบนึงก็จะอาจจะซอฟต์ลงมาอีก หยกกำเลยก็ได้กำถนัดป่ะ กำเลย อันนี้ก็จะเจอกันโรคกันภัยก่อน นะครับ นี่ก็มีผู้หญิง อันนี้พวกคงกระพันมหาอุด มหาสะท้อน
แป๊บหนึ่ง
โชคลาภเมตตาอันนี้เมตตาใหญ่ อันนี้การคุณใส ภูมิเทวดา อันนี้ก็เมตตาใหญ่ การคุณใส ยังไม่หมดดูก่อน โชคลาภเมตตาโอเคอันนี้เมตตาก็เกี่ยวกับพวกอันนี้การโรคกันภัยเนาะ อันนี้คงกระพันมหาสะท้อนคงกระพันนะอันนี้เมตตาใหญ่ โอเคภูมิเทวดา โอเคร้องโห่แล้ว
เหนื่อย
เดี๋ยวมันจะหลุด พยายามลืมตาไว้จับแล้วพยายามพอขึ้นแล้วปุ๊บหนูลืมตามองไว้เดี๋ยวมันจะโดนหน้าตัวเองบางทีเรายั้งไม่อยู่หรอกฉุดเขาไม่อยู่ น้องหยกเอ้ยน้องหยกเคยจับโชว์ยังขุนแผนนะ
อย่า
หยกจับโชว์สักองค์ไหม
เคยในไลฟ์อะ
เอ้ยจับเดี๋ยว
เดี๋ยวจับลงนี่สักองค์ แต่หยกต้องสีดำเบาๆซอฟๆ กำไว้แน่นๆนะลูกกำไว้กับมือ หายใจสบายๆนะแล้วหนูก็ลืมตานะไม่ต้องหลับตา ลืมตามองไว้เพราะว่าถ้าหลับตาเดี๋ยวมันโดนหน้าตัวเอง พึบพึบพึบคงกระพันมองไว้อันนี้โชคลาภ
องค์โชคลาภ
โชคลาภเด่นๆนะอันนี้จะเน้นคงกระพันโอ้เสียบกันคุณไสยนะมีภูมิเทวดาเนาะ
เด้งเด้งใช่ เนี่ยโชคลาภใช่
ลากไปก่อนลากไปก่อน ลากไปก่อนลากไปหายใจลึกสบายสบาย
มีเมตตาแล้ว
เมตตาสูงนะเนี้ย
โอ้โหดุ
โอ้โหไม่ไหว <laughs> ยังไม่หมดนะแต่ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนน้องเลย ก็เอาวันนี้ก็จะเห็นเป็นเมตตาโชคลาภคงกระพันกันคุณไสยนะครับ
อืม
บอกว่าบอกไม่ต้องขยับ
เจอแต่จริงมีหลายอย่างแต่น้องเหนื่อยก่อนเนาะ
เออ เหนื่อยปวดแขน
เหนื่อยก่อน
ปวดแขนนะลูก
นี่กดนั่นไม่ก่อนกดแคปไปนี่ครับก็ในช่วงนี้เนาะเรามาดูน้องนะอัน เน็กอายุเท่าไหร่ลูก
อายุตอนนี้10แล้ว
10 ขวบเหรอ10 ขวบแต่เนี่ยน้องเอาไปแต่อย่างที่ ที่ว่าน้องเป็นเด็กเนาะเขาก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ไปจับฝึกฝนอยู่เป็นประจำนะครับก็ทิ้งช่วงไป นะครับแต่เนี่ย เรามาดูน้องคอนเน็กนะก็นี่คือเป็นลูกศิษย์อาจารย์เอท่านหนึ่งอีกคนหนึ่งแล้วกันที่ เข้ามาเรียนแค่วันเดียวนะสามารถที่จะจับพุทธคุณได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเนี่ยคือเราต้องเข้าใจนะว่าเด็กเนี่ยจิตเขาบริสุทธิ์ ผมบอกว่ามันดีตรงนี้เพราะเด็กจิตบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะฝึกพวกเนี้ยได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่นะจริงๆอะนะครับเพราะผมว่าเด็กอะศีลเนี่ยเขาเยอะ ใช่ไหมเขาก็ไม่ค่อยทำอะไรที่มันแบบเหมือนผู้ใหญ่นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูน้องคอนเน็กจับน้องคอนเน็กก็ คอนเน็กลากดูไปนะคอนเน็กลากดูให้ครบก่อนเนาะอาจจะเจอ 4-5 อย่างถ้าหนูไม่ไหวหนูก็หยุดได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าเขาแรงมากอะนะแต่ว่าเราก็ แต่ว่าลองทนไปหน่อยฝืนๆลากๆไปก่อน อย่าเพิ่งรีบหยุดเพราะเดี๋ยวมันก็จะไม่รู้ว่าในพระขุนแผนเนี่ยเขามีอะไรบ้างเนาะ พยายามตามไปก่อนอดทนนิดนึงอะนะ
ครับ
โอเคเพราะว่าจะได้เป็นการย่อยอาหารไปในตัวโอเคอะคอนเน็ก
น้องจับ
อ่ะพร้อมสบายสบายเดินจิตให้นิ่ง ไม่ต้องสนอะไรรอบข้างนะลูก เดินจิตตั้งจิตให้ดีๆ นี่นะครับอันนี้น้องอายุอันนี้ก็เข้า10 ขวบ หายใจสบายสบายตอนขึ้นแล้วลืมตานะลูกเดี๋ยวมันตีหน้าตัวเอง กำให้แน่นๆไว้กำพระแน่นๆไว้กำในมือไว้ มันจะได้ไม่หลุด เพราะถ้าไม่กำมาหลุดแน่ คือน้องอาจจะล้างนิดแต่ว่าได้ละมาแล้วนะครับสังเกตนะ อันนี้คือขุนแผนรุ่นแสนรักรุ่นเสน่หานะหน้าทองนะ ตัวเนี้ยที่น้องกำลังเชื่อมอยู่อ่ะคงกระพันแคล้วคลาด การคุณใสเนี่ยมาก่อน เมตตาเห็นไหมม้วนๆ โอเคเมตตาม้วนๆลากไปก่อนลุกลากไปก่อนไหวนะ มีภูมิเทวดา
กวักกวัก
มีฝากมีโชคลาภด้วยนะเห็นไหมครับ แต่จะดุเหมือนกันไม่ไหวเนาะ อ่ะก็เอาประมาณนี้นะน้องก็ดูจริงๆมันยังไม่ครบ
โอ้ย ไม่เลย
ใช่ไหม ยังไงนะ
เลยทองลงค่ะ
ไม่เป็นไรทองเปิดก็คือถือว่าน้องยังจริงๆมันไปได้อีกแต่น้องอ่ะน้องเหนื่อยก่อน เพราะเนื่องจากว่าเด็กน้องเขากำลังเขาแบบบางทีเขาเจอของแรงแล้วบางทีมันฉุดกระชากกันไม่ไหว ก็ที่เห็นคือจะเป็นเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันเป็นหลักนำมาก่อนเลย แคล้วคลาดคงกระพันนี่จะพุ่งออกมาก่อนนะแล้วก็มีเมตตามหานิยมมีโชคลาภเนี่ยมีแน่นอนนะครับแต่ยังตอนนี้มันมีอีกจริงๆแล้วครอบจักรวาลนะแต่ว่าน้องเหนื่อยก่อน ไหวไหมลูก ขออีกองค์ได้ไหมเนี่ยไหวไหม
ฉีกงเหรอครับ
อีกองค์อีกองค์ เพราะว่าเอางี้
ยั้งยั้งหน่อยลูกเวลาแบบว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บ
อันเนี้ยอาจารย์จะไม่ให้หนูจับสีดำ
ครับ
นะสีดำเนี่ยจะไม่ให้จับเพราะอะไรหนูจับอ่ะหนูจับไม่ไหวหรอกนะเพราะสีดำคือค่อนข้างจะออกไปทางพวกคงกระพันมหาอุดอะไรเงี้ยมันเยอะมันหนักแล้วค่อนข้างถ้าจับแล้วปุ๊บแขนเราอาจจะ เจ็บได้นะครับก็เอาเป็นเอาซอฟต์ๆคือเป็นสีนี้ เพราะเขาจะนำพวกเมตตาพวกอะไรมันก็จะนั่นมาหน่อยแต่สีดำนี่เขาจะดุดันเหลือเกิน
เวลาสะบัดแรงๆ
เอานั่นออกกันดิเดี๋ยวหลุดมือน่ะ
โอ้จะหลุดละ
วันนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีอาจารย์เอพรพุทธคุณและทีมงาน FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้รับของแล้วครับ ของอาจารย์เอนะครับขุนแผนแสนรักรุ่นเสน่หาณหน้าทองสีเหลืองนะครับผม วันนี้ผมจะลองจับพลังดูนะครับ ว่ามีพุทธคุณทางด้านไหนเหมือนกับองค์สีดำหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมา รู้มาลุ้นกันนะครับผม เอาละครับผมขอเริ่มนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทมิพุทธังสัพพะเมตุสังฆมัตเมปเตวันนิธัมมังสัพพะเมตุสังฆมัตเมพันเตวันนิสังฆสัพพะเมตุสังฆมัตเมพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ เอา วันนี้โชคลาภนำมาก่อนเลยครับ มีอะไรตามมีอะไรเอาโชคลาภอีกแล้วครับผมเฮ้ยมันทำไมไม่เหมือนสีดำอ่ะเฮ้ยโชคลาภครับ เอาอันคุณใสเอามหาสะท้อนมหาสะท้อน เอาคงกระพันคงกระพันแคล้วคลาดคงกระพันมี เทวดาอยู่เทวดาอยู่ อ้าวอันนี้น่าจะเป็นเมตตาครับเมตตาน่าจะเป็นอะไรนะสาลิกาลิ้นทองเขาอยู่แถวบนเรือนปากนะครับเอาโชคลาภไปแล้วครับ โอ้โห อะไรเนี่ยเทวดาอยู่ โอ้โห โชคลาภอีกแล้วครับ อันนี้เมตตาใหญ่ครับมีเมตตาใหญ่ อะไรนะคุณใส ปกกันคุณใส มหาสะท้อน คงกระพันครับคงกระพันกันคุณใสคงกระพัน โชคลาภ โอ้สาธุครับ ผมก็ต้องยอมรับครับอาจารย์เอผมแน่นอนครับพลังพุทธคุณของท่านเสกได้เข้มขลังมากครับผม ผมก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับสำหรับในคลิปนี้นะ เราก็มาดูนะผมบอกแล้วว่าการที่เราจะบูชาวัตถุมงคลอะไรก็ตามเนี่ย นี่คือเขาเรียกว่า ประโยชน์ที่เราได้เนาะในเรื่องของการเรียนรู้และการจับพลังพุทธคุณนะครับเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์เอได้สอนนะครับได้สอนไปแล้วก็ลูกศิษย์ไปเนี่ยนะครับแล้วก็คนที่เขาสามารถเรียนรู้ได้เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะ เลือกเฟ้นหาได้ด้วยตนเองผมบอกแล้วไม่ต้องพึ่งอาจารย์เอเนาะนะครับเรามีความรู้เราจับเป็นเราเลือกเองเลยนะครับเราจะรู้ว่าของสิ่งนั้นน่ะดีจริงหรือไม่ดีจริงนะครับวันนี้น้องนะโอเค น้องเนี่ยนะครับ ได้มา ร่วมบุญพระป่านะครับวัดถ้ำพวงนะครับแล้วพระป่าวัดถ้ำพวงก็คือพระขุนแผนแสนรักรุ่นเสน่หาณหน้าทองนั่นเองผมก็บอกว่าน้อง การที่น้องจะร่วมบุญหรือการสมมุติน้องอยากได้เนี่ย น้องจับเป็นแล้วน้องลองจับดูเลยจับเองเลยของเราเรามีวิชาเราเป็นผู้เลือกเราสแกนด้วยตนเองมันชัดเจนที่สุดอ่ะพร้อมเลยครับ นะครับ ตอนนี้น้องจะจับพลังนะอันนี้ของของเขาเองเขาบูชาไปแล้วด้วยนะครับร่วมบุญ พระป่าวัดถ้ำพวงเนาะ ขุนแผนสีดำนะครับ ขุนแผนสีดำรุ่นเสน่หาณหน้าทอง ดูนะครับดูอานุภาพของขุนแผนเนาะ เห็นไหมครับดูเอา นะครับ ผมบอกว่าดูเอาดูกันเอาเอง นะครับคงกระพันมาแล้วครับ คงกระพันมาแล้วนะครับ โชคลาภ ที่เห็นนะมหาสะท้อน แคล้วคลาดอันนี้พลังของเทพเทวดาข้างบนนะของครูบาอาจารย์เนาะ โชคลาภอันนี้เมตตาใหญ่มหาเมตตานะหมุนเนี่ย ซึ่งหายากเนาะไม่ค่อยมีเจอหรอกนะครับ นี่มหาสะท้อนออกมาเยอะ การคุณใส อันนี้การคุณใสเห็นไหมน้องครับจะหมดแรงนะการคุณใส ถ้าไหวไปก่อนนะน้องไปก่อนยังไม่หมดไปก่อนลากไปเรื่อยๆก่อน เชื่อมไว้เชื่อมไว้อย่าเพิ่งหลุด มันยังไม่หมดมี เจอแล้วอันนี้เมตตา เกี่ยวกับการพูดการเจรจาเนาะก็จะอยู่ที่ปากเนาะ โอเคโอเค น้องเจ็บแขนอยู่น้องเหนื่อยน้องขอบคุณมากนะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
แรงกว่าที่เคยจับ
แรงกว่าที่เคยจับนะครับ
ครบทุกด้านเลย
ครบทุกด้านนะครับ นี่คือผมบอกแล้วนะยิ่งถ้าเกิดใครก็ตามที่มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์พลังพุทธคุณ ผมบอกแล้ว จุดประสงค์ของผมอยู่ที่ปากเนาะ โอเคโอเค น้องเจ็บแขนอยู่น้องเหนื่อยน้องขอบคุณมากนะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
แรงกว่าที่เคยจับ
แรงกว่าที่เคยจับนะครับ
ครบทุกด้านเลย
ครบทุกด้านนะครับ นี่คือผมบอกแล้วนะยิ่งถ้าเกิดใครก็ตามที่มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์พลังพุทธคุณ ผมบอกแล้ว จุดประสงค์ของผมอยู่ที่ปากเนาะ โอเคโอเค น้องเจ็บแขนอยู่น้องเหนื่อยน้องขอบคุณมากนะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
แรงกว่าที่เคยจับ
แรงกว่าที่เคยจับนะครับ
ครบทุกด้านเลย
ครบทุกด้านนะครับ นี่คือผมบอกแล้วนะยิ่งถ้าเกิดใครก็ตามที่มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์พลังพุทธคุณ ผมบอกแล้ว จุดประสงค์ของผมอยู่ที่ปากเนาะ โอเคโอเค น้องเจ็บแขนอยู่น้องเหนื่อยน้องขอบคุณมากนะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
แรงกว่าที่เคยจับ
แรงกว่าที่เคยจับนะครับ
ครบทุกด้านเลย
ครบทุกด้านนะครับ นี่คือผมบอกแล้วนะยิ่งถ้าเกิดใครก็ตามที่มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์พลังพุทธคุณ ผมบอกแล้ว จุดประสงค์ของผมอยู่ที่ปากเนาะ โอเคโอเค น้องเจ็บแขนอยู่น้องเหนื่อยน้องขอบคุณมากนะครับ เป็น